ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกุมภ์ทุกท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็จะมาดูดวงของท่านว่าเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมภ์ ภายในช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ขาขึ้นผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นหรือว่าในช่วงของเดือนที่ผ่านมา ในช่วงนั้นถือว่า ท่านทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกท่านทำอะไรก็ติดติดขัดขัดอยู่เสมอ ไม่ราบรื่นรวมถึงในเรื่องของการงานการเงินช่วงนั้น ก็ถือว่าไม่ค่อยดีทำงานก็มีคนคอยจ้องจับผิดทำดีก็ไม่ได้ดีแถมยังมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบอีกด้วยถือว่าชาวราศีกุมในช่วงก่อนนั้นไม่ค่อยดีบางคนก็มีเรื่องมีราว ทำให้ต้องเสียเงินเสียทองได้ในช่วงนั้นในเรื่องของการเงินการทองก็มีปัญหา หาได้ก็ไม่พอใช้ช่วงนั้น รายจ่ายก็มากรายรับก็ไม่ค่อยมีจะเอ่ยปากอะไรกับใครก็ไม่มีใครสนใจในช่วง ตอนนั้น แต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราคม ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จความลำบากที่เคยลำบากตรากตรำนั้น ต่อจากนี้ไปท่านก็จะพบกับความสบาย จะเป็นคนที่ดวงดีมั่งมีเงินทองก็ว่าได้ชนิดที่เรียกว่า ท่านอาจจะร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้รวมถึงในเรื่องของการงาน การงานก็จะดีการเงินก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกด้วยต่อจากนี้ไปถือว่าชาวราศี กุมนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภอีกด้วย ชาวราศีกุมนั้นในช่วงของเดือน มกราคมที่จะถึงนี้นั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอีกมากในช่วงของเดือนมกราคม จะมีดาว พระเกตนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของวันที่ 5 ของเดือนมกราคม 2569 นี้นั้นชาวราศีกุมก็จะมีการเปลี่ยนแปลง หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำงานอะไร ก็จะมีความสำเร็จให้ท่านรีบลงมือทำได้ ในเรื่องของการงานดีการเงินก็จะดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆชาวราศีกุมนั้น ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายการลงทุนอะไรไว้กับใคร ในช่วงก่อนนั้นก็จะส่งผลดีให้กับชาวราศีกุมในช่วงนี้ เรียกว่าการลงทุนนั้นจะเหมาะอย่างยิ่งแต่หากว่าท่านเพิ่งจะริเริ่มการลงทุนก็จะเป็นการดี ชาวราศีกุมก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนแต่หากว่าท่านจะลงทุนร่วมกับ ใครในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการดีอีกเช่นเดียวกัน แต่ชาวราศีกุมนั้นถ้าหากว่าท่านทำด้วยตัวของท่านเองลงทุนท่านเอง ท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงการงานการเงินนั้นจะหาง่าย ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านอยู่ในช่วงของเดือน มกราคมนี้นั้นชาวราศีกุม จะมีความโดดเด่นมีความรุ่งโรจน์การหาเงินหาทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นั้นชาวราศีกุมนั้นจะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จเรียกว่าเงินหาง่ายงานหากล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีกุมนั้นจะทำได้อย่างดี และจะมีคนคอยอุดหนุนท่านอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะมีความ สมหวังท่านอยากได้บ้านได้รถหรือว่าอยากจะได้โทรศัพท์มือถือที่ราคาแพงๆท่านก็สามารถซื้อได้ คนที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั้น ดวงของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความแข็งแกร่งทำอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงนี้ บางท่านนั้นว่างงานตกงานก็จะมีงานทำงานที่ท่านทำอยู่นี้นั่นก็เป็นงานที่ดี ท่านยิ่งขยันยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอีกด้วย ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็มีอยู่บ้างในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้นั่นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ บางคนนั้นที่มีการเจ็บป่วยมานานก็อาจจะมีการฟื้นหรืออาจจะมีภูมิต้านทาน ที่ดีจึงทำให้ท่านนั้นหายเจ็บหายป่วย ก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความแข็งแกร่ง ในเรื่องของคนที่สูงอายุอันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นได้สำหรับท่านใด ที่สูงอายุในช่วงนี้ในเรื่องของโรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวานปวดแข้งปวดขาอันนี้ชาวราศีกุมก็ต้องระมัดระวังไว้ ในเรื่องของอุบัติเหตุก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้บ้างในช่วงของปลายเดือนธันวาคมท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการกินเลี้ยงอีกเช่นเดียวกันบางท่านนั้นก็กิน ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรือ ในเรื่องของการกินการอยู่อาจจะมีการผิดสำแดง กินแล้วท้องเสียท้องร่วงอาจจะมีเกิดขึ้นในท่านระมัดระวังไว้ การออกไปสังสรรค์หรือว่าไปคบปะกับใครนอกสถานที่ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้อย่าใจร้อนทำอะไรก็ต้อง ใจเย็นๆไว้พูดจาอะไรก็ต้องพูดให้ดีๆบางทีบางครั้งนั้นเราพูดดีคนอื่นอาจจะฟังเป็นไม่ดีให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โชคลาภก็จะมีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นั้น ในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทอง ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของคู่รักคู่ครองอีกเช่นเดียวกันคนที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงนี้ก็จะมีความสุขทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การงานก็มีการช่วยเหลือ การลงทุนอะไรก็ช่วยกันในช่วงนี้ถือว่าความรักความใคร่ของคนที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นจะไม่มีการสะดุดไม่มีการติดขัดอะไร ในช่วงนี้คนโสดก็จะมีคู่ คนมีคู่ก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงนี้ก็ขอให้ท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนมกราคมนี้นั้นทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยการลงทุนจะเป็นการดีการค้าขายก็จะดีท่านจะขายอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงเงินทองจะมีหลั่งไหลเข้ามาท่าน เรียกว่าไม่ขาดมือไม่ขาดสายก็ว่าได้จับจ่ายใช้สอย อะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในราศีกุมจะมีอยู่เรื่อยๆ รายจ่ายก็จะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆบางทีบางครั้ง ท่านก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างอย่าเพิ่งไปคิดอยากได้อะไร ในช่วงนี้บางคนนั้นก็มีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านประหยัดให้ท่านระมัดระวังให้ท่านอดออมไว้บ้างจะเป็นการดี ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงของท่านในครั้งนี้กันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง บางสิ่งบางอย่างก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะการทำนายนี้นั้นเราทำนายโดยส่วน รวม เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นก็ย่อมจะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟัง ถ้าหากว่าฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ขอให้ทุกท่าน ที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคนท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี